ต้องให้น้อง
ใจเย็นพี่ใจ
สีอ่ะสีมันเหมือนไม่ออมอ่ะ Android มันต้องมีคนเดียวนะน้องเข้าใจปะ ทีมกระป๋อง Android ต้องมีคนเดียวพอ
ไม่ต้องมีคนเดียว
บูลลี่กูเหรอวะ
ทีมกระป๋อง Android
เชียนี่ หนึ่งจิบพี่
แต่ทางนั้นอ่ะ
อะไรนะ
ประตูมันเปิดไว้อยู่พี่ผมเข้าไปประตูมันเปิดไว้อยู่แล้ว พ่อมาพี่พ่อมา
เฮ้ย อะไร เฮ้ย
พ่อมา
พ่อมา
เห็นอยู่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Isn't that amazing?
มันไม่อยู่มันอยู่มันอยู่อยู่
กูแอบ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูแอบกูแอบ
กินกูแล้ว
มันอยู่กับผมพี่มันอยู่กับผม
ไปแล้ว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 
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไม่ไปกับเฮียแล้วไอ้สัส ไปกับเฮียแล้ว มันออกไปแล้วมันออกไปแล้วมันออกไปแล้วมันไปแล้ว
ยัง
ตอนหน้าต่อตากูเลยเวน
เพื่อนกูตายเพื่อนกูตาย เพื่อนกูตายเออ
มาเติ้ลมาอยู่กับกูมึงอะ
ปล่อยเพื่อนกู
อ้าวไอ้เหี้ย
ไหนอะเอารถมาดิ
รถอยู่นี่รถอยู่นี่
รถอยู่ทางขวา
เอาไป
โอเคสั
กูต้องการลิงกังกิ้งกะลิงกะลิงกังกิ้งกะลิงกังกูลิงกังกูลิงกังกิ้งกะลิงกะลิงกังกิ้งกะลิงกังกู
เหี้ยอะไรมึงเนี่ยไอ้สัตว์
เพลงอะไรอะผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
พี่เคยได้ยินแต่พี่จำไม่ได้ว่าเพลงอะไร
ดังเลย
มันร้องลิงกังกูลิงกังกูลิกูลิกูลิวาชาลี
ไอ้เหี้ย โดนละ โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ยเหี้ย ตกใจเลย
ไม่มีอะไรตอนนี้ไม่มีอะไร ไม่เป็นไร
หมดแล้วเอาของหมดแล้ว
ตรงนี้ไม่มีพี่ผมหาไม่เจอเลย โอ้ยเกือบโดนหัว
อีกทางอีกทางเออเดี๋ยวกูไปหาของก่อน โอ้เจออยู่ กระโดดทำไมอ่ะเฮ้ย
มันเท่
โอ้เหนื่อยใจอ๋อ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ผมไม่รู้พี่เมื่อกี้ผมแหลกอันนี้จริงพี่เพราะคือผมกาก
Jesus man เมื่อกี้ต้องขวัญ
ใช่อันนี้ผมซีเรียสเอง ผมรู้เว้ยผมเห็น
โอ้ Holy shit
พ่อมาพ่อมาพ่อมา
เอาหน่อยเย็บเย็บ เอมม่าเอ้ยเอมม่าไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยคิดเหมือนกัน
มึงคิดเหมือนกูไหมB1 มึงคิดอะไรกูยังไม่ได้คิดอะไรเลยกูแค่พูดไปงั้นแหละไอ้สัตว์
อ๋อเอมม่าตายอ่ะ เอมม่าก็เหี้ยเอมม่าก็เหี้ยน่ะ
มาตาย
ไอ้เหี้ยตัวจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ข้างหลังเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเมื่อกี้เครื่องกากผมเลยตายไม่สนุกเลย
เฮ้ยรู้นะว่าจะทำอะไรกัน
แลมดัง
รู้นะจะทำอะไรกัน
โอ้ยเหี้ยมึงไม่เว้นเลยเหรออ๋อเหี้ยเอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเอาระเบิดมาแล้วเอาระเบิดมาแล้วเอาระเบิดมาแล้วระเบิดมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้คุยปล่อยกูปล่อยกู
ระเบิดมาแล้ว
ไอ้เหี้ยปล่อยกู โอ้ยเหี้ยเอ้ย
กิบได้แล้ว
ไอ้ไปแล้วไอ้สัตว์อะไรกันนะ ได้ของมากี่อย่างแล้ว ไอ้เหี้ย
ทำอะไรอะพี่
โอ้โหไอ้หนุ่ม
ไม่ช็อตปาก
ออกหมดอีกแล้ว
เอาแล้ว
ฮอกวอตส์เลกาซี่พี่
ฮอกวอตส์เลกาซี่
ฮอกวอตส์
โอ้โห
ไหนดับเบิลดอ
Welcome new student ขอต้อนรับสู่นักเรียนใหม่
เฮ้ยกูดึงประตูพังเลย
มึงไปพังประตูทำไมเนี่ยฮะไอ้เหี้ยนั่นประตูโรงเรียนนะเว้ยมึงไปพังทำไม
กูไม่
เอ้ยอย่าทะเลาะกัน
ได้ตั้งใจอ่ะ
โอ้ไอ้หนุ่ม
เออไอเด็กนิสัยไม่ดีเดี๋ยวกูแจ้งผอ
มึงอ่ะนิสัยไม่ดีไปประตูโรงเรียนอ่ะ
ไล่มึงออกเลย
มึงอะแหละ
ไม่ต้องพูดเฮ้ยของแพงออมของแพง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 
มึงอะแหละมึงอะแหละ อะไรโอ้ของแพงของแพงของแพง
กูปากกันมาช่วยกูยกไอ้เหี้ย
เออ ยกแล้วยกแล้ว สูงสูงสูง
ต้องไม่ขึ้นนะเว้ย
ยกสูงสูงยกสูง
ลากเอาดีกว่า
เออลากออกไปก็ได้
เฮ้ยเอารถมาดิ
ลงมาดิลงมาดิลงมาดิ
เฮ้ย
อะไร
ตัวตลกมีสองตัว
รถราคาโลราคาตกมึงอย่ายกดีมึงลากดีมึงก้มหน้าลงดี
โอเคครับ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 
เออเฮีย
ครับครับ
เนี่ยยกยกยก
ยกอยู่ยกอยู่
ยก
กูยกอยู่
อ๋อโอเคโอเค
เออ เนี่ยเออเนี่ยไอ้สัตว์
ใครใส่ลูกบอลมาวะ
ก็ได้อยู่ลูกบอลน่ะ กี่บาทละ ไอ้เหี้ยขาดอีกบาทนึงไอ้ขาดอีกพันนึง ไอ้เหี้ยนั่งลงเลยเหรอ เอาไปเพื่อน
Sit down please
อย่าเอากูไปขายอย่าเอากูไปขาย
เอาไปขาย
อย่าพี่อย่ามันเกิดยากพี่ออกมาเกิดยาก
โอ้ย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 ไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคแล้วไอ้เจี๊ยบไปไหนอะ
เฮ้ยไปเลย เย็บไปหาห้อง
อ๋อ ไอ้เหี้ยมันเราช่วยกันด้วยแล้วกูหอบแล้วไอ้เหี้ยกูหอบแล้ว
กูไม่รู้กูแอบแล้วกูแอบแล้วกูแอบ
กูแหบแล้วกูแหบแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งเป็นเอเลี่ยนจากแอเรีย51วิ่งไล่กูไอ้เหี้ย
เอ็มมาระวังนะเอ็มมา
แม่งนั่ง ไอ้เหี้ยเอเลี่ยนนั่งสมาธิบ้าไอ้สัส
มันไปยังอะ
โอ้ยหัวโต
ไอ้เหี้ย หน้าตาไงวะน่ะ
แม่งนั่งสมาธิจริงด้วยเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเห็นละ แม่งเข้าสมพระพุทธเจ้าอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันได้จับเสียงไมค์
มันบรรลุธรรม
มันจับเสียงไมค์แน่เลยอ่ะ
มันบรรลุธรรม
หืมหืมหืม
เฮ้ยมันทำอะไรของเรา
สองตัว
มันมีสองตัว
มันมี3ตัวเว้ยมันมี3ตัว
hardcore ไปไหนวะไอ้เหี้ย
สามตัวเลย
กูกำลังจะเก็บเพชรเลยเฮียแม่งวิ่งมาหากูไอ้สัส
เดี๋ยว
เฮ้ย
ขยับให้ขยับให้ขยับให้
มันไปแล้วไปแล้ว
โอ้โอ้ลิงกังกิงลิงกังลิงกังกิงกังลิงกังกูลิงกังกู
เหี้ย
เฮ้ยกูหลบใต้รถได้นี่หว่า ไม่ได้
ได้เหรอ
คิดเอง ไม่ได้
โอ้ลีฟัก
ไม่มีแล้ว
มาแล้ว
ไปแล้วเหรอ
นั่งสมาธิเหรอ
ปุ๊บ
ไปแล้วมั้งพี่
กู ยังอยู่
ยังอยู่ก็ไม่เหลืออะไรทั้งนั้นแหละ
มันมาจริงด้วย
เฮ้ยเป็ด
เป็ดชิบหายละของเฮีย
Don't touch the duck
ดอนตัชแฮม
ไอ้เหี้ยเป็ด
เขียแล้วแม่งตามกูอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเสียง
ไปแล้วไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยมาเลยมาเลยมาเลยไปแล้วไปแล้ว
โอเคแน่ใจนะไปแล้ว
ตอนนี้กูไม่สามารถ intervene อะไรได้เลยเพราะว่าเป็ดมันกวน
โอ้ยแหลกอีกแล้วโอ้ย
กูเจอเพชร
เธอเป็นเฮียอะไรเนี่ย
ตามมาตามมา
ลุงพีเจอเพชร
อะไร
ลุงอุ้ยลุงหัวโตมาแล้ว
โอ้ยเหี้ย
พอ
พ่อมา
สไลด์เลยไอ้เป็ดยังตามกูอีก ไม่มองหน้ามันนะ
เอ็มไหวเปล่า
มันไปข้างบนด้วยแล้วมันก็ลงมาแล้วเว้ย
พวกมันเยอะมากเลยอ่ะ
มันลงมาแล้วเว้ย
ไหนอะ
ได้พี่แล้วมันก็กำลังมาพี่ไหนมันกำลังมา
มันตามเรามาดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย มันจะยืนทำไมวะ
<laughs> เฮ้ยเป็ดตามใครแล้ว
ไม่รู้ว่าไม่ได้ตามกูอะ
เยี่ยมเลยมันไม่ตามกูแล้ว
มันมาไหมเนี่ย
ไม่
ออกมาเลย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 
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนของมันมันเล่นลิ้น
ไม่มีอะไรข้างบนอ่ะไม่มีอะไรเลย มาตรงนี้ตรงนี้มีเพชรตรงนี้มีเพชร
นาฬิกาสโลว์พี่
เฮ้ย
ฮะ
ไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ยของเพลง
ไอ้มันเป็นอะไรวะเฮ้ย ไอ้เหี้ย โคตรพวกมึงหัวเราะเป็นโคตรตัวร้ายเลย
ยกสูงยกสูงยกสูง
ดีๆดิเว้ย
ค่อยๆวางค่อยๆวาง
วางดีๆวางดีๆ วางดีๆ
วางยังไง
วางดีๆเออ
ไป
ปล่อยเลย
เนี่ยดีแล้ว
สวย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 ไปไปไป
เออ ไอ้เหี้ย
เราเอาเงินไปได้เยอะที่สุดเผื่อได้เงินตามจำนวนของที่ได้
เฮ้ยข้างในมีของอีกพี่เรารวยแล้ว
หาท
เดี๋ยวี่
วางก่อนหาที่วางก่อน
หาที่ก่อนไหมเรา <laughs> เยอะเกินไปแล้วเราโลภเกินไปแล้วนะ
เออเยอะเกินไปเนี่ย
มาอะไรล่ะ
หาที่วางกันไหม
ความโลภเป็น
พี่มันอยู่ข้างบนพี่
ความโลภเป็นเรื่องปกติของพวกเราเว้ยมันมีที่ใส่อยู่มีที่ใส่อยู่
ดันไปเลยดันไปเลย
โอ้ดันเลย
เอ
ได้มันจะตก
ช่วยกูคุมรถดิ
อ
ไม่ใช่ยกอยู่ยกอยู่
เฮ้ย อะไรอ่ะเพชรเพชรเพชร
อะไร เพชรไหนเพชรไหนไผ่เน็ต ไหนเพชร
เพชรบัญญัติเพชรบัญญัติ
เพชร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 อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง
ไอ้นี่เฮ้ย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 มึงพูดอะไรอ่ะ
ไหนเพชร
พูดอะไรออกมา
เพชรอะไร
พูดอะไรออกมาฮะ
เพชรบัญญัติ
เพชรบัญญัติ
โคตรเฮียเลยสัตว์
นี่วีเราได้เป็น20เลย30,000คนรวยแล้วเนี่ย
เฮ้ยใครถึงบ้านช้าคนนั้นเป็นเกย์
30,000 ดอล เฮ้ย
ไม่เป็นไรไปเลยผมได้หมด
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มาเว้ย
กูว่าอะไรกับไปแน่นอน
พี่พอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ช่วยกูด้วย
ไหวไหม ไหวไหมขอโทษเดียว
ช่วยกูด้วย
ขอโทษ
ช่วยกูด้วย
ใครจะได้เป็น
ขอโทษ
กูลอยได้
เกย์ ใครจะได้เป็นเกย์
กูลอยได้
หนีดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสองตัวเลย
ใครจะได้เป็นเกย์
ไอ้เหี้ย
เป็นไงเว้ยผมเล่นมุกปุ๊บเห็นเลยอ่ะเห็นพ่อมาเลยเมื่อกี้เนี่ย
เป็น
ไอ้เหี้ยเป็ดตามกู
เป็ด
ออมแตะมันดิออมแตะมันดิ
พ่อมาตามผมพี่ตามผมพ่อมาสองตัว เงียบเงียบเงียบ
สักครู่
ยัง
มันไม่ตามอ่ะ
เออ มันไปยังอ่ะ
ไม่รู้
มั้ง
แต่มันแยกกันนะอีกตัวไปทางนู้นอีกตัวเข้าไป
มันแยกกันมันแยกกัน
ค่อยๆเดินวิ่งอย่าวิ่งค่อยๆเดินเพราะว่าถ้าเกิดเจอมันเราจะได้วิ่งได้
เฮียมึง ใช่
เฮ้ยวิ่งเลย
ไป
อย่าบอกนะว่าคนนั้นเขาตายจริงอ่ะ
เอาเจี๊ยบตายเหรอ
น่าจะตายจริงแหละไม่ได้เก็บศพมาด้วยอะ
โอ้ อย่าแตะมันนะพี่อย่าแตะมันนั่นนะ
พิกเกอร์ยังไม่ตาย เดี๋ยวพิกเกอร์ยังไม่ตายเหรอ
ยังไม่ตายเหรอ
เออ
อยู่ไหน
ไม่รู้ เฮ้ย แป๊บนึง
โอ้ไม่นะ พี่
เยี่ยม
มัน7 วินะ
ไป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  ไป
เอา
ผมรีบเตือนก่อนเดี๋ยวตายผมเลยรีบเตือนก่อน
เอา แล้ว
ไอ้เจี๊ยบ
เอาแล้วเจี๊ยบล่ะ
ไม่รู้
เอาแล้วเจี๊ยบล่ะ
ไอ้เหี้ย